วันนี้ผมมาจัด Honda PCX นะครับ ราคาบอกเลยเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท จนถึง ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มีคันไหนบ้าง วันนี้ผมพาไปดู นี่ คันนี้นะครับจะเป็น Honda PCX ทั้งหมดนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คันนะครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ ยังตอนนี้เหลือทำสีเป็นสีแต่งอีกประมาณ สาม คันนะครับ เดี๋ยวมี พี ซี ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบ กว่าคันให้เลือกนะครับ ลูกค้าสามารถมาดูได้ที่สุขาภิบาล ห้า นะ บอกเลยว่าทุกคันก็จะมีตั้งแต่ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จนถึง ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ระบบรีโมทนะครับ อย่างเช่นคันนี้ คันนี้ปี สองพันสิบห้า สิบหก ครับ คันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ผมบอกเลยว่าไม่ขาย เอาไปราคาเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คันนี้นะ จัดโปรให้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ กับ Honda PCX คันนี้ คันนี้เอาไปราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คันนี้เป็นระบบรีโมทเตาแก๊สแล้วนะครับ ในตลาดขายอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทแน่นอนนะครับ ส่วนคันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ไปราคาเพียง ห้าหมื่น